วันเวลาที่เปลี่ยนไป ทำให้สรรพสิ่งเปลี่ยนแปลง ชีวิตก็ผันแปร จากวัยเด็กวัยรุ่นวัยหนุ่มสาว ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ก็ค่อยๆร่วงโรยดุจดวงอาทิตย์ เคลื่อนคล้อยในยามอัสดง แต่สิ่งหนึ่งที่ ยังคงมั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาก็คือ เป้าหมายและมโนปณิธานอันแน่วแน่ วันเวลาที่ผ่านมา บางคนก็ภาคภูมิใจในชีวิต แต่บางคน กลับรู้สึกเสียดายเวลา และโอกาสดีๆที่ผ่านไป แต่ไม่มีคำว่าสายเกินไป สำหรับการสร้างความดี เรา สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เสมอ โดยการทำสิ่งใหม่ๆที่ดีๆ ที่ทำให้ใจน่ะสงบสุข พลิกใจที่ห่อเหี่ยวให้สดชื่น ยกใจที่อ่อนล้าให้กล้าแกร่ง และกล้าเผชิญหน้ากับความจริง ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่ออุปสรรค ให้ถือว่า อุปสรรคเป็นเสมือนบทเรียนของชีวิต ที่ทุกคน ต้องเรียนรู้และก้าวข้ามไปให้ได้ โดยเฉพาะการไปสู่ฝั่งพระนิพพานนั้น จะต้องก้าวข้ามอุปสรรคอันยิ่งใหญ่คือสังสารวัฏ เอาชนะกิเลสอาสวะทั้งปวง โดยการหมั่นเจริญสมาธิภาวนา ทำใจหยุดนิ่ง เป็นประจำสม่ำเสมอ มีสุภาษิต ที่ปรากฏในอรรถกถา ขุททกนิกายธรรมบทว่า ธรรมดานะพวกมนุษย์ ย่อมไปสู่สำนักของพวกมนุษย์ พวกโคก็ไปสู่ฝูงโค บรรพชิตก็ไปสู่สำนักของบรรพชิต บัณฑิตก็เข้าไปหาพวกบัณฑิต ธรรมดาของสรรพสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้เนี่ย จะคบหาสมาคม หรือเข้ากันได้ตามธาตุธรรม คือ มีจริตอัธยาศัย อนุสัย และอาสยะตรงกัน จริตคือความประพฤติ ที่เป็นไปทางกายวาจาใจ มีทั้งสุจริตและทุจริต อัธยาศัยของหมู่สัตว์แต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกัน มีทั้งที่น้อมไปในทางที่ดีและก็ไม่ดี อนุสัยก็คือตัวกิเลส ที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานของสัตว์ ซึ่งติดมาข้ามภพข้ามชาติ บางคนรู้ทันก็หมั่นขจัดข้อบกพร่องน่ะออกไป แต่คนที่ไม่รู้ ก็พอกพูนให้หนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆ และสิ่งที่ ทั้งดีและก็ไม่ดี ที่ทำลงไป ก็ติดอยู่ในกลางกายของบุคคลนั้น ไม่ได้สูญหายไปไหนเลย อาสยะก็คือความประสงค์ที่คล้ายคลึงกัน บางคนมีอัธยาศัยในทางกามคุณ แต่บางคนก็มีฉันทะในทางเนกขัมมะ คืออยากออกจากกาม อาสยะจึงเปรียบเสมือน แรงบันดาลใจ ที่คอยกระตุ้นอยู่ภายใน ให้อยากทำความดีหรือความชั่ว บางท่านก็มีธุลีคือกิเลสในดวงตาเบาบาง บางท่านก็มีธุลีกิเลสหนา แต่ก็ปรารถนา ที่จะทำตนให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ จึงจำต้องหมั่นปรารภความเพียรมากๆ เพราะฉะนั้น การคบหาสมาคมกันของหมู่สัตว์ กระทั่งถึงมวลมนุษยชาติ ก็อยู่บนพื้นฐานของธาตุธรรมที่ใกล้เคียงกัน ใครมีบุญมาก ก็อยู่ในแวดวงของผู้มีบุญ ถ้าเราสังเกตดูก็จะพบว่า เศรษฐีก็เข้ากับหมู่เศรษฐี คนจน ก็สมาคมกับหมู่คนจน หากมีธาตุธรรมในระดับ ที่สามารถจะบรรลุธรรมได้ บุญก็จะดึงดูดเข้าหาครูบาอาจารย์ ที่สามารถสอนตนให้หมดกิเลสได้ แม้จะถูกกีดขวางจากผู้ที่ไม่หวังดี แต่บุญในตัวก็จะตักเตือนให้รู้ว่า บุคคลใด เป็นผู้สอนหนทางไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้น ทางใดเป็นหนทางที่ถูกต้อง เป็นหนทางไปสู่สวรรค์และพระนิพพาน แล้วก็จะคบหากับบุคคลนั้น เหมือนอย่างเส้นทางชีวิตอันงดงาม ของท่านเมณฑกะเศรษฐี ผู้ผ่านการสร้างบารมี กับพระพุทธเจ้ามาหลายพระองค์ ซึ่ง หลวงพ่อก็ได้ค่อยๆทยอยนำมาเล่าให้ฟัง ที่ผ่านมานั้น เราจะสังเกตเห็นว่า ท่านเศรษฐี ได้เสวยสมบัติอันเลิศที่เป็นโลกิยะ ทั้งที่เป็นของมนุษย์และเป็นของทิพย์ สำหรับวันนี้ ลูกๆก็จะได้รับฟัง ตอนที่ท่านเศรษฐีจะได้สมบัติอันเป็นโลกุตระ คือได้นิพพานสมบัติ เรื่องราวของท่านจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามฟังกันเลยนะจ๊ะ เมื่อพระบรมศาสดา ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติผล ของท่านผู้มีบุญทั้งหกท่าน คือ เมณฑกะเศรษฐี ภรรยาของเศรษฐีชื่อว่าจันทปทุมมา ลูกชายชื่อธนัญชัยเศรษฐี ลูกสะใภ้ชื่อสุมนาเทวี หลานสาวชื่อวิสาขา และทาสคนสนิทชื่อปุณณะ จึงเสด็จไปยังเมืองภัททิยนคร พร้อมทั้งภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ทรงประทับอยู่ในชาติยาวัน เพื่อ รอคอยการมาเข้าเฝ้าของท่านเศรษฐี ท่านเมณฑกะเศรษฐี ได้ฟังการพรรณนาคุณ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากเพื่อนว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ทรงบรรลุวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถี ฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของทวยเทพและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรมอันบริสุทธิ์ เมื่อท่านเศรษฐีฟังแล้วก็เกิดความปีติ ขนลุกชูชันทีเดียว จากนั้นจึงชักชวนภรรยา ลูกชาย ลูกสะใภ้ หลานสาว และคนรับใช้คนสนิท ไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่ทั้งหกท่าน กำลังนั่งยานออกจากภัททิยนคร เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พวกเดรัจฉี ซึ่งเป็นนักบวชนอกศาสนา เห็นเมณฑกะคหบดีมาแต่ไกล ก็ทักทายไต่ถามว่า ท่านคหบดี ท่านจะรีบไปที่ไหนกัน พอรู้ว่า ท่านเศรษฐี พร้อมหมู่ญาติ กำลังจะไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็กลัวว่า ท่านเศรษฐี จะหันไปนับถือพระพุทธเจ้า จึงพากันกล่าวห้ามว่า ท่านเศรษฐี ท่านเป็นกิริยวาทะ จะไปเฝ้าสมณะโคดม ผู้เป็นอกริยวาทะได้อย่างไรกัน เพราะว่าสมณะโคดมเป็นอกริยวาทะ แสดงธรรมเพื่อความไม่ทำ และแนะนำสาวกตามแนวนั้น การไปเฝ้าพระสมณะโคดม จะมีประโยชน์อะไร ท่านอย่าได้ไปเข้าเฝ้าให้เสียเวลาเลย เนื่องจากเมณฑกะเศรษฐี สั่งสมบุญมามาก แล้วก็อธิษฐานจิตเอาไว้อย่างดีว่า ขอให้ได้พบพระพุทธเจ้า ท่าน จึงสามารถแยกแยะได้ด้วยตนเองว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นบุคคลผู้เลิศ และเป็นพระอรหันต์โดยไม่ต้องสงสัย เพราะฉะนั้น จึงไม่ได้ใส่ใจคำทักท้วงของพวกเดียรถี ท่านได้สั่งให้นายสารถี รีบขับยานไป มุ่งตรงต่อชาติยาวันโดยเร็ว ขณะเดินทางก็เจริญพุทธานุสติ นึกถึงพุทธคุณไปด้วย ความปีติเลื่อมใสก็เกิดขึ้น ในใจของท่านตลอดเวลา เมื่อไปถึงก็ลงจากรถ เดินเข้าไปถวายบังคมพระพุทธองค์ กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ และก็นั่งรอฟังธรรมจากพระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงแสดงอนุปุพพิกถา คือทรงประกาศทานกถา ว่าโดยประโยชน์ถึงการให้ทาน ทานเป็นสิ่งสำคัญต่อการเดินทางไกลในสังสารวัฏ จะช่วยประคับประคองชีวิต ให้มีความเป็นอยู่อย่างไม่อัตคัดขัดสน ทรงแสดงศีลกถา ชี้ให้เห็นประโยชน์ของการรักษาศีล ว่าการประพฤติสุจริต จะนำพาชีวิตไปสู่สวรรค์ ทรงแสดงสัคคกถาว่า ด้วยการเสวยสุข ในสวรรค์ชั้นต่างๆเพราะเป็นผลที่เกิดจากการทำทาน รักษาศีลเอาไว้เป็นอย่างดี ทรงแสดงกามาทินวกถา โทษของกามันเศร้าหมอง ไม่ว่าจะเป็นกามันเป็นของมนุษย์หรือของทิพย์ ยังเป็นสุข ที่มีทุกข์เจือปนอยู่ ไม่ใช่ประโยชน์อย่างสูงสุด กามคุณห้านี้เนี่ย ทำหน้าที่ ตรึงใจหมู่สัตว์ให้ติดอยู่ในภพสาม จึงไม่สามารถพบสุขอันเป็นอมตะคือพระนิพพานได้ ฉะนั้น เมื่อปรารถนาสุขอย่างยิ่ง ก็ต้องทิ้งเบญจกามคุณให้ได้ ประการสุดท้าย ทรงแสดงเนกขมานิสังสกถา คือ อานิสงส์ในการออกจากกาม เพราะจะเป็นทางมาแห่งการเสวย เอกันตะบรมสุข จะเข้าถึงได้ใจจะต้องปลอดจากกามฉันทะ ต้องปลดต้องปล่อย ต้องวางจากสิ่งต่างๆ ที่เคยยึดมั่นถือมั่น และเมื่อพระองค์ทรงทราบว่า ท่านเศรษฐี มีใจผ่องใส ปลอดจากนิวรณ์แล้ว จึงทรงแสดงอริยสัจสี่ไปตามลำดับ ท่านเมณฑกะเศรษฐีและคณะ ก็ปล่อยใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันกันทุกคน เห็นไหมจ๊ะ ว่าผู้ที่สั่งสมบุญมาดี และก็ได้อธิษฐานจิต กำกับเอาไว้อย่างดีแล้ว ท่านจะไม่หวั่นไหวในคำพูดของคน ไม่สนใจอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น เมื่อถึงเวลาบุญส่งผล สมบัติที่เป็นโลกิยทรัพย์ ตั้งแต่รูปสมบัติคุณสมบัติ ทรัพย์สมบัติลาภยศสรรเสริญสุข เราก็จะได้สิ่งนั้น เกิดมาทั้งรวยสวยฉลาดสมปรารถนาในทุกสิ่ง เมื่อถึงขีดถึงคราว จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน บุญนั้นก็ดึงดูดให้ได้นิพพานสมบัติ ดังนั้นน่ะ ให้ลูกทุกๆคน มันสั่งสมบุญเอาไว้ให้มากๆเราจะต้องไปเอาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ที่สามารถหล่อเลี้ยงคนได้ทั้งโลก เพื่อเราและชาวโลก จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมกันอย่างเต็มที่ ให้มันนั่งธรรมะกันมากๆแล้วเราจะได้เข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึก ภายในกันทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ